ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันที่เราจะดูต่อเรียกว่าฟังก์ชันรับข้อมูล เมื่อกี้ฟังก์ชันแสดงผลข้อมูลจะมี 3 ฟังก์ชันก็คือ printf putchar แล้วก็ puts นะคะพอฟังก์ชันรับข้อมูลจะแบ่งออกมาเป็น 5 ฟังก์ชันด้วยกัน เราเจอแล้วล่ะฟังก์ชัน scanf จำได้ไหมคืออะไร รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ คราวนี้มาเจอต่อ getchar รับข้อมูล 1 ตัวอักษร getch getc ซึ่ง 3 ตัวนี้แตกต่างกัน แล้วก็ gets รับข้อมูลเป็นแบบข้อความมาดูทีละตัว แต่ละตัวทำงานอย่างไร เริ่มต้นจากฟังก์ชัน scanf ก่อน ฟังก์ชัน scanf ก็คือเป็นการรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์นะคะ มาเก็บไว้ในตัวแปรตามที่ตัวแปรกำหนดนะคะ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์คำสั่ง scanf เนี่ยก็เหมือนกับคำสั่ง printf จะต้องใช้คู่กับอะไรคะ %c %d %f %s จะต้องใช้ควบคู่กัน นอกจากนี้ยังมี %g %u %o แล้วแต่เราจะใช้นะคะ แต่ต้องใช้ตัวรูปแบบหรือว่า format code ควบคู่กันนะคะ เหมือนกัน ถ้า %c ก็คือหมายความว่าอะไรคะ %c คือ
แสดงตัว
%c ก็คือถ้าเป็น printf ให้แสดงตัวอักษรตัวเดียว แต่ถ้าเป็น scanf ก็คือจากแสดงก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะเป็นการรับค่าข้อมูลเพียงแค่ตัวเดียวนะคะมาดูตัวโปรแกรมในเทปที่ 18 เปิดไปในเทปที่ 18 ในเทปที่ 18 นะคะ จะเห็นว่าเป็นการใช้คำสั่ง print โทษเป็นการใช้คำสั่ง scanf ซึ่งในบรรทัดที่ 18 เนี่ยนะคะ เป็นการรับค่าข้อมูลทางแป้นพิมพ์เอามาดู int feet inches หมายความว่าไง int feet inches ก็คือประกาศตัวแปร feet inches เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา printf enter number of feet หมายความว่า แสดงข้อมูลทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า enter number of feet feet ก็คือฟุตนั่นเอง ฟุตก็คือให้เราป้อนค่าฟุตลงไป หลังจากนั้นทำไง scan f %d comma and feet หมายความว่า รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ %d คืออะไรคะ รับเป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร feet เอาใหม่นะคะ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร feet บรรทัดถัดมา inches เท่ากับ feet คูณด้วย 12 เพราะฉะนั้นเนี่ย 1 ฟุต ถ้าจะแปลงให้เป็นนิ้วก็ต้องเอามาคูณด้วย 12 เพราะฉะนั้น inches ก็คือนิ้วก็คือเป็นการแปลงค่าจากฟุตให้กลายเป็นนิ้วก็ต้องนำฟุตมาคูณด้วย 12 นะคะ บรรทัดนี้หมายความว่าให้คำนวณตัวแปรฟุต ตัวแปร feet คูณด้วย 12 เก็บผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร inches เอาใหม่นะคะ ให้คำนวณตัวแปร feet คูณด้วย 12 ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร inches บรรทัดถัดมาเว้นบรรทัด บรรทัดที่ 10 print f %d inches เท่ากับcomma inches ก็คือหมายความว่าแสดงข้อมูลทางจอภาพเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร inches นะคะ จากตัวโปรแกรมนี้เมื่อเรารันโปรแกรม โปรแกรมก็จะให้เราป้อนค่าลงไป enter of number feet ป้อนค่า feet ลงไป สมมุติครูป้อนเป็น 30 30 feet ก็เปรียบเสมือนกับ 30 ฟุต เมื่อกดปุ่ม enter ก็เท่ากับ 360 นิ้ว ถามว่า 360 นิ้วหรือว่า 360 inches เนี่ย หมายความว่าไง ก็เอา 30 คูณด้วยเท่าไหร่คะ 30 คูณด้วย 12 เพราะฉะนั้นเนี่ย 30 ฟุต ถ้าแปลงให้เป็นนิ้วก็มีค่าเท่ากับ 360 นิ้วนั่นเอง นี่คือการใช้คำสั่ง scan f นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งเอาเปิดไปตัวอย่างที่ 19 ในตัวอย่างที่ 19 นะคะ ก็เป็นการใช้คำสั่ง scan f เช่นเดียวกัน แต่การใช้คำสั่ง scan f เนี่ยในตัวอย่างที่ 19 นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีหลาย scan f ด้วยกันนะคะเอามาดูบรรทัดที่ 5 ก่อน บรรทัดที่ 5 หมายความว่า char name 20 surname 20 address 30 หมายความว่าประกาศตัวแปร name มีขนาดความยาวไม่เกิน 20 ตัวอักษร ประกาศตัวแปร surname มีขนาดความยาวไม่เกิน 20 ตัวอักษร ประกาศตัวแปร address มีขนาดไม่เกิน 30 ตัวอักษร อีกรอบนะคะ ประกาศตัวแปร name มีขนาดความยาวไม่เกิน 20 ตัวอักษร ตัวแปร surname มีขนาดความยาวไม่เกิน 20 ตัวอักษร ตัวแปร address มีขนาดความยาวไม่เกิน 30 ตัวอักษร บรรทัดถัดมา int ab sum หมายความว่าประกาศตัวแปร ab แล้วก็ sum เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา print f enter name enter your name ก็คือแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า enter your name บรรทัดถัดมาบรรทัดที่ 8 นักเรียนดู scan f %s comma and name หมายความว่า รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ เป็นแบบอะไรคะ เป็นแบบอะไร เป็นแบบข้อความผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร name รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบข้อความ ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร name บรรทัดถัดมาก็เหมือนเลยกับบรรทัดที่ 7 นะคะ เพียงแค่เปลี่ยนค่า บรรทัดที่ 10 ก็เหมือนกันนะคะ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบข้อความเก็บไว้ในตัวแปร surname พอบรรทัดที่ 12 ก็คือเก็บไว้ในตัวแปร address บรรทัดที่ 14 รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ %d คืออะไรคะ เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร a 16 รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร b จะเห็นว่าบรรทัดที่ 8 10 12 14 16 เหมือนกันเลย เปลี่ยนแค่อะไรคะ ตัวแปร บรรทัดที่ 17 ให้คำนวณ sum เท่ากับ a บวก b ก็คือหมายความว่าให้คำนวณตัวแปร a บวกตัวแปร b ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร sum บรรทัดถัดมา บรรทัดที่ 19 นักเรียนดู printf my name is เท่ากับ %s %s backslash n comma name comma surname หมายความว่า แสดงข้อมูลทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า my name is %s คือ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม เอ้ยโทษ แสดงเป็นแบบข้อความ ขอโทษที แสดงเป็นแบบข้อความจากตัวแปร name แสดงเป็นแบบข้อความจากตัวแปร surname บรรทัดถัดมาเห็นไหมคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด my address is แสดงเป็นแบบข้อความจากตัวแปร address บรรทัดถัดมา ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องอ่านทีละตัวแปรจำได้ไหมคะ แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็ม จากตัวแปร a บวกด้วย แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร b เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร sum แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ เอาใหม่นะคะ แสดงข้อมูลทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a บวกด้วย แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร b เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร sum แล้วขึ้นบรรทัดใหม่ ถัดมาเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องอ่านทีละตัวเช่นเดียวกัน ใช่ไหมคะ print f ก็คือแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร b boolean constant เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a เท่ากับ b เอาใหม่นะคะ แสดงข้อมูลทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูด d เท่ากับ แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a แสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร b boolean constant เท่ากับแสดงเป็นแบบจำนวนเต็มจากตัวแปร a เท่ากับ b ถัดมาก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายเป็น a ไม่เท่ากับ b จากตัวโปรแกรมนี้นะคะ เมื่อเรารันโปรแกรมเห็นไหมคะ โปรแกรมก็จะให้เราป้อนค่าไป input your name สมมติครูป้อน input your name ป้อนเป็น KKK K 3ตัว input surname นามสกุลครูป้อนเป็น P P P 3ตัว address ครูป้อนเป็น T T T 3ตัว Enter number 1 ครูป้อนเป็น 30 Enter number 2 ครูป้อนเป็น 50 หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter เห็นไหมคะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่า my name is KKPP มาจาก KKPP ที่รับ name กับ surname My address is TT ก็ที่รับ address เข้าไป 30 บวก 50 ก็คือมาจาก number 1 ตัวแปร A มีค่าเท่ากับ 30 ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ 50 เอา 30 บวก 50 เท่ากับ 80 ถัดมามาเปรียบเทียบ 30 เท่ากับ 50 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จแสดงค่าเป็น 0 30 ไม่เท่ากับ 50 ได้เงื่อนไขเป็นจริง แสดงค่าเป็น 1 นะคะ ก็จบการทำงานนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการใช้คำสั่ง scan f ซึ่งในการใช้คำสั่ง scan f เนี่ย ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้